ชวนขนลุก คดีฆาตกรรมศพในแทงค์น้ำ ณ เขตนิคมอุตสาหกรรมนวนคร เอ หญิงสาววัยรุ่นรูปร่างบอบบาง หน้าตาน่ารัก เธอมีอาชีพเป็นเด็กเสิร์ฟในร้านคาราโอเกะแห่งหนึ่งในเขตนิคม มีอยู่คืนหนึ่งได้มีแขกผู้ชายคนหนึ่งมาเที่ยวที่ร้านคาราโอเกะแห่งนี้ เอจึงไม่รอช้า เข้าไปดูแลแขกจนเป็นอย่างดี จนทำให้ทั้งคู่เกิดชอบพอกัน เมื่อความสนิทสนมมากยิ่งขึ้น ทำให้ผู้ชายเริ่มไว้วางใจเอ และบอกความลับของเขาว่าเขาคือพ่อค้ายาเสพติด ด้วยความยังอ่อนต่อโลกและเชื่อคำพูดของผู้ชาย ทำให้เด็กสาวอย่างเอหลงไปในวงจรแห่งยาเสพติด เธอเริ่มจากการลองเสพ จนมาถึงนำยาบ้าไปขายให้ลูกค้าภายในร้านคาราโอเกะ มีอยู่วันหนึ่ง หญิงสาวเอต้องการยาบ้าเพื่อไปขายและเสพ แต่ผู้ชายกลับไม่มียาบ้าให้แล้ว จึงทำการติดต่อเพื่อนที่รู้จักให้ เพื่อนของผู้ชายมีชื่อว่านายบี นายบีเป็นคนจังหวัดอยุธยา แต่มาทำงานและพักอาศัยอยู่แถวนิคมอุตสาหกรรมเหมือนกัน ทั้งคู่นัดเจอกันที่ร้านคาราโอเกะ ก่อนที่นายบีจะพาหญิงสาวไปที่หอพักของเขาในย่านนั้น ตัวหอพักเป็นอาคาร 5 ชั้น มีห้องพักอยู่รวมๆ 30 กว่าห้อง โดยชั้น 1 ถึงชั้น 4 จะเป็นห้องพักอาศัยของผู้เช่า ส่วนชั้นที่ 5 จะเป็นดาดฟ้าของหอพักที่มีแทงน้ำขนาดใหญ่อยู่ 2 ถัง ห้องของนายบีอยู่ที่ชั้น 4 ของอาคาร หมายเลขที่ 31 ที่อยู่หน้าประตู ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่มันกลับเป็นตัวเลขสุดท้ายของชีวิตของหญิงสาวเอ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็เริ่มเสพยากัน และมีความสัมพันธ์อย่างลึกซึ้ง จนกระทั่งกลางดึกนั้น นายบีรู้สึกอยากจะอาบน้ำ จึงเข้าไปห้องน้ำในขณะที่นางสาวเอนั่งเสพยาอยู่คนเดียว นางสาวเอสบโอกาสที่นายบีเข้าไปอาบน้ำ ได้ทำการขโมยยาบ้า และไปซุกซ่อนเอาไว้ในตัว พอนายบีอาบน้ำเสร็จ นางสาวเอก็รีบขอตัวกลับที่พักของเธอ แต่เนื่องจากเวลานั้นมันดึกมากแล้ว และไม่กี่ชั่วโมงก็จะเช้าแล้ว มันจึงทำให้นายบีเริ่มสงสัยในตัวนางสาวเอ และจับได้ว่าเธอขโมยยาบ้าของเขาไป ด้วยความโกรธที่โดนหักหลัง บวกกับฤทธิ์ยาเสพติด ทำให้นายบีทุบตีนางสาวเอหลายครั้ง ก่อนจะนำเสื้อผ้ามารัดคอหญิงสาว จนแน่นิ่ง นายบีคิดไปว่านางสาวเอแค่หมดสติไป จึงไม่ได้สนใจอะไร และปล่อยให้เธอนอนอยู่แบบนั้น รุ่งเช้านายบีได้ขี่จักรยานยนต์กลับไปที่บ้านเกิดของตัวเองในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยคิดว่าหากนางสาวเอตื่นขึ้นมาก็คงกลับบ้านไปเองและคงไม่กล้าแจ้งตำรวจอยู่แล้วว่าเธอนั้นถูกทำร้ายร่างกายเพราะขโมยยาเสพติด ทำให้นายบีไม่คิดมากและกลับไปบ้านอย่างสบายใจ จนกระทั่งเย็นวันนั้นนายบีได้กลับมาถึงห้องพักและพบว่านางสาวเอได้เสียชีวิตลงแล้ว นายบีกลัวความผิดที่เกิดขึ้นเลยตัดสินใจออกไปซื้อถุงดำขนาดใหญ่มาและนำร่างอันไร้วิญญาณของหญิงสาวเอยัดไปในถุงก่อนจะแบกถุงนั้นขึ้นไปบนดาดฟ้าของหอพักเนื่องจากหอพักของนายบีอยู่ชั้น 4 จึงทำให้ง่ายต่อการแบกขึ้นไปบนดาดฟ้าในชั้น 5 บวกกับเวลานั้นก็ดึกมากแล้วทำให้ไม่มีใครเห็นสิ่งที่นายบีทำนายบีแบกถุงดำขึ้นไปอย่างช้าๆจนไปหยุดอยู่ที่ถังแท้งน้ำขนาดใหญ่ก่อนจะทำการเปิดฝาแท้งน้ำนั้นออกมาและค่อยๆยกถุงดำขึ้นไปพาดบนปากถังและดันร่างของหญิงสาวลงไปในแท้งน้ำก่อนจะปิดฝาถังน้ำเหมือนเดิมทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น พอทำการอำพรางศพเรียบร้อยนายบีก็ได้ทำการหลบหนีไปอยู่บ้านเพื่อนชั่วคราวและนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของความหลอนของหอพักแห่งนี้ เช้าวันต่อมาเหตุการณ์ของหอพักก็ดูปกติไม่มีอะไรผิดแปลกไปผู้พักอาศัยต่างๆก็ยังคงใช้น้ำประปาที่ไหลผ่านแทงน้ำบนดาดฟ้าเหมือนเคยทั้งใช้อาบแปรงฟันล้างหน้าหรือบางคนก็นำน้ำนั้นมาหุงข้าวหรือทำอาหารกินเลยโดยไม่มีใครรู้ว่าน้ำที่ใช้อยู่นั้นมันคือน้ำที่หมกศพของหญิงสาวเอนั้นอยู่ วันเวลาผ่านไปเรื่อยๆจนคนในหอพักเริ่มรู้สึกว่าน้ำประปาที่ใช้อยู่มีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์บางคนคิดว่าอาจเกิดจากน้ำประปาที่ไหลจากหน่วยงานมีปัญหาเป็นไม่นานเดี๋ยวก็คงจะดีขึ้น แต่พอเวลาผ่านไปนานขึ้นกลิ่นของน้ำก็เริ่มเหม็นเน่าอย่างรุนแรงเหมือนมีซากศพอะไรอยู่ในน้ำจนคนในหอพักเริ่มทนไม่ไหวเลยไปแจ้งให้เจ้าของหอขึ้นไปตรวจสอบเพื่อความสบายใจ เจ้าของหอจึงขึ้นไปกับลูกบ้านบางส่วนและได้ทำการตรวจเช็คระบบน้ำประปาและแทงน้ำโดยรอบแต่ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติอะไรจนเหลือที่สุดท้ายคือภายในตัวแทงน้ำที่มีขนาด 2,000 ลิตรที่ดูเหมือนว่าไม่น่าจะมีอะไรไปอยู่ในแทงน้ำนั้นได้เนื่องจากแทงน้ำแห่งนี้ไม่ได้เปิดฝาถังทิ้งไว้อย่างแน่นอนแต่ด้วยความสบายใจของลูกบ้านทำให้เจ้าของหอพักจึงจำใจต้องปีนแทงน้ำเพื่อไปดู หลังจากเปิดฝาแทงน้ำขึ้นมาเจ้าของหอพักก็แทบจะร่วงตกจากแทงน้ำเพราะสิ่งที่เขาเห็นมันคือถุงดำขนาดใหญ่ที่มีอวัยวะบางส่วนของศพโผล่ออกมาด้วยความกลัวของเจ้าของหอพักจึงไม่กล้าที่จะยกถุงนั้นออกมาดูเองจึงได้ทำการแจ้งตำรวจให้มาจัดการคดีในครั้งนี้ หลังจากตำรวจและหน่วยกู้ภัยมาถึงก็ได้ทำการยกถุงดำนั้นออกมาจากแทงน้ำก่อนจะเปิดถุงดำนั้นดูและพบร่างของหญิงสาวเอใส่เสื้อสายเดี่ยวกางเกงขาสั้นมีร่องรอยของการถูกทำร้ายและรัดคอจนเสียชีวิตแต่สิ่งที่ชวนขนลุกในคดีนี้ก็คือผู้พักอาศัยบางคนยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีศพอยู่ในแทงน้ำที่พวกเขาใช้ดื่มใช้กินอยู่เป็นประจำซึ่งทางเจ้าของหอพักก็ไม่รู้ว่าหญิงสาวคนนี้เป็นใครมาจากไหนทำไมถึงมาเป็นศพอยู่ที่นี่ได้เมื่อเรื่องนี้ถึงหูของคนพักอาศัยทั้งหมดต่างพากันย้ายออกไปอยู่ที่ใหม่จนแทบจะหมดทั้งตึกเนื่องจากเข็ดกับน้ำในหอพักและหวาดผวาต่อวิญญาณเฮี้ยนของหญิงสาวที่ถูกฆาตกรรม หลังจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ขนย้ายศพและเก็บหลักฐานต่างๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วทางหอพักก็ได้ทำการรื้อแท้งน้ำอันเก่าทั้งสองใบออกแล้วซื้อแท้งน้ำอันใหม่โดยทันที รวมถึงรื้อระบบท่อน้ำประปาทั้งหมดของหอพักและทำบุญหอพักเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแต่ทางผู้พักอาศัยกลับทำใจไม่ได้กับเรื่องราวชวนขนลุกที่เกิดขึ้นแม้ว่าหลังพบศพทางหอพักได้รื้อและเปลี่ยนแท้งน้ำใหม่แล้วก็ตามแต่เพราะความรู้สึกขยะแขยงกับสิ่งที่เกิดขึ้นและความกลัวต่อวิญญาณหญิงสาวเนื่องจากเป็นการตายโหงทางผู้พักอาศัยจึงกลัวว่าวิญญาณจะเฮี้ยนหนักมากเลยทำให้หลังจากนั้นจึงไม่มีใครกล้าที่จะอยู่ต่อ ความน่ากลัวของวิญญาณหญิงสาวทำให้เจ้าของหอพักต้องเปิดไฟหอพักตลอดทั้งคืนทั้งชั้น3และชั้น4ของหอพักกลายเป็นห้องว่างเปล่าที่ไม่มีใครกล้าเช่าอยู่หลายเดือน ผู้พักอาศัยบางคนก็ตัดสินใจที่อยู่หอพักนั้นเหมือนเดิมโดยให้เหตุผลว่าหญิงสาวที่มาเสียชีวิตที่นี่นั้นไม่ได้พักอาศัยอยู่ที่นี่ตั้งแต่แรกจึงไม่น่าจะมีความผูกพันอะไรกับสถานที่แห่งนี้และทางหอพักก็ได้ทำการรื้อระบบประปาใหม่หมดแล้วก็ไม่น่ามีอะไรที่เป็นกังวลเลยตัดสินใจอยู่ที่หอพักแห่งนี้เหมือนเดิมดีกว่าไปหาที่ใหม่ที่ไม่คุ้นเคย หลังจากนั้นไม่นานทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้แกะรอยจนไปพบว่ามีผู้พักอาศัยห้องหนึ่งได้หายตัวไปหลายวันแล้วก่อนที่จะพบศพซึ่งคนคนนั้นก็คือนายบีนั่นเอง หลังจากการทำการจับกุมนายบีได้ที่จังหวัดอยุธยาบ้านเกิดของนายบีนายบียอมรับสารภาพว่าเขาเป็นคนทำร้ายร่างกายของนางสาวเอจริงๆแต่ไม่ได้มีเจตนาที่จะฆ่าหลังจากรู้ว่านางสาวเอได้เสียชีวิตภายในห้องของตัวเองเขาจึงไม่มีทางเลือกเลยต้องนำศพไปไว้ในแทงน้ำเพื่อถ่วงเวลาในการหลบหนี หลังจากนั้นทางตำรวจก็นำนายบีไปทำแผนณที่เกิดเหตุที่ห้องหมายเลข 31 และดำเนินคดีกับนายบีต่อไป ถึงเรื่องราวคดีฆาตกรรมหมกศพในแทงน้ำนี้จะผ่านมานานกว่า 10 ปีแล้ว แต่คนละแวกหอพักนั้นก็ยังรู้สึกขนลุกทุกครั้งที่มองขึ้นไปบนดาดฟ้าของหอพักแห่งนี้ เพราะไม่รู้ว่าวิญญาณหญิงสาวผู้เคราะห์ร้ายจะไปผุดไปเกิดหรือยัง หรือเธอยังคงวนเวียนอยู่ในห้องหมายเลข 31 นั้นอยู่เป็นแน่ และคุณผู้ชมล่ะครับ ที่พักอาศัยของคุณมีแทงน้ำหรือเปล่า หากมี คุณแน่ใจไหมว่าแทงน้ำนั้นจะไม่มีอะไรที่ชวนขนลุกแบบนี้ ฝากกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวชวนขนลุกแบบนี้ในคลิปถัดไป สำหรับคลิปนี้บุญรักษา สวัสดีครับ